แต่ความจริงนั้นทุกอย่างไปเอาไปเป็นกันแล้วมันกัดเอา เนี่ยสังขารทั้งปวงนี่ถ้าเราไปเอาเข้าไปเป็นเข้าแล้วมันจะกัดเอา คือเป็นทุกข์ นี่เหลือบดูให้ดีดูให้ดี ถ้ามีปัญญา ของพุทธบริษัท ต้องมีปัญญาชนิดของพุทธบริษัท เพียงเหลือบดูก็จะเห็นว่าโอ้มันเป็น ปฏิจจสมุปปนธรรม ไอ้คำนี้อยากจะให้ช่วยจำไอ้คำบาลีเดิมไว้ใช้ ให้ทุกคนอุตส่าห์จำไว้ว่าปฏิจจสมุปปนธรรม มันคู่กันกับคำว่าปฏิจจสมุปบาท คำว่าปฏิจจสมุปบาทมันเป็นชื่อของกิริยาอาการว่ามันการอาศัยเกิดขึ้นการอาศัยซึ่งกันและกันแล้วเกิดขึ้น ทีนี้สิ่งนี้มันเป็นปัจจุบัน ปฏิจจสมุปปนธรรมมันเป็นชื่อของสิ่งหรือวัตถุ หรือรูปหรือนามไม่ใช่ไม่ใช่กิริยาอาการ มันเป็นชื่อของสิ่ง ที่เป็นสังขาร เป็น ปฏิจจสมุปปนธรรมคู่กับคำว่าปฏิจจสมุปบาท แปลว่าสิ่ง สิ่งที่ อาศัยกันแล้วเกิดขึ้น ปฏิจจสมุปบาทแปลว่าอาการที่อาศัยกันแล้วเกิดขึ้น ปฏิจจสมุปบาทเป็นชื่อของอาการที่อาศัยกันแล้วเกิดขึ้น นี่ปฏิจจสมุปปนธรรมหมายถึงสิ่ง ที่อาศัยกันและกันแล้วเกิดขึ้น อย่างเช่นนามรูปกายใจอย่างนี้เป็นปฏิจจสมุปปนธรรม เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่อาศัยเหตุปัจจัยซึ่งกันและกันแล้วเกิดขึ้น แต่กิริยาที่มันเกิดขึ้นเป็นนามเป็นรูปนั่นเรียกว่าปฏิจจสมุปบาท คืออาการที่มันอาศัยกันแล้วเกิดขึ้น คำนี้เป็นคำคู่กันต้องมาด้วยกันเสมอ เห็นปฏิจจสมุปบาทคือเห็นอาการที่มันอาศัยกันเกิดขึ้น เห็นปฏิจจสมุปปนธรรมคือเห็นผล ที่มันเกิดขึ้นมาเป็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งอาศัยกันแล้วเกิดขึ้น เช่นเราดูร่างกายจิตใจของเรานี่มันเป็นปฏิจจสมุปปนธรรม อาศัยเหตุปัจจัยของมันนับตั้งแต่ว่าอวัยวะ อายตนะสัมผัสกับอารมณ์แล้วเกิดความรู้สึก เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ขึ้นมาอย่างนี้ก็เรียกว่าปฏิจจสมุปปนธรรม อวิชชาสังขารวิญญาณนามรูปอายตนะผัสสะเวทนาตัณหาอุปาทานภพชาติเหล่านี้ทั้งหมดเป็นปฏิจจสมุปปนธรรม คือสิ่งซึ่งเป็นผลของการอาศัยกันและกันและเกิดขึ้น ส่วนอาการที่มันเกิดขึ้นเพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยเกิดสังขารเพราะมีสังขารเป็นปัจจัยเกิดวิญญาณวิญญาณปัจจัยเกิดนามรูปอย่างนี้จนตลอดสายนี้เรียกว่าปฏิจจสมุปบาท คืออาการที่มันอาศัยกันเกิดขึ้น เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่สุด เป็นหัวใจพุทธศาสนาแล้วเราก็ไม่สนใจ เราไม่รู้จักแม้แต่ชื่อแล้วเราก็ไม่เข้าใจความหมายของคำนั้นๆอาตมาขอยืนยันว่าช่วยทำความเข้าใจกับเรื่องสองสามคำนี้เท่านั้นไม่มากมายอะไร แต่มันเป็นหัวใจของพุทธศาสนา ให้เห็นชัดลงไปว่าอย่างนี้คืออาการที่อาศัยกันและกันเกิดขึ้นวันหนึ่งวันหนึ่งไม่รู้จักกี่รอบ และนี่เป็นผลคือสิ่งที่อาศัยกันแล้วเกิดขึ้น เป็นร่างกายอย่างนี้ในสภาพอย่างนี้เป็นความรู้สึกคิดนึกอย่างนี้เป็นความทุกข์อย่างนี้เป็นความ เป็นกิเลสอย่างนั้นอย่างนี้นี่มันเป็นปัจ ปฏิจจสมุปปนธรรมคือผลที่มันเกิดขึ้นมาอย่างหนึ่งอย่างหนึ่ง วันหนึ่งวันหนึ่งก็ไม่รู้กี่ร้อยกี่พันอย่างเหมือนกัน ถ้าอะไรเกิดขึ้นแล้วก็เป็นปฏิจจสมุปปนธรรมทั้งนั้น ขอให้รู้จักพร้อมกันไปคู่กันไป ใน สองคำนี้คือปฏิจจสมุปปนธรรม คำหนึ่งปฏิจจสมุปบาทคำหนึ่ง เหมือนกับว่าเราทำอะไรเนี่ยการทำนั้นเป็นปฏิจจสมุปบาท ผลที่เกิดขึ้นจากการทำนั่นมันเป็น ปฏิจจสมุปปนธรรม นั่นมันเป็นเรื่องทางวัตถุ เรื่องทางจิตใจทางกายทางวาจาทางใจนี่ก็มีการกระทำให้ผลเกิดขึ้นมา ผลนั้นเป็นปฏิจจสมุปปนธรรม กิริยาการที่กระทำนั้นเป็นปฏิจจสมุปบาท ที่มันไม่มีอะไรเลยนอกจากสองอย่างนี้ที่เป็นไปตลอดตลอดกาลตลอดกัปตลอดกันนี่มันไม่มีอะไร ในโลกนี้มีแต่ปฏิจจสมุปบาทและปฏิจจสมุปปนธรรม ดังนั้นเราจะเรียกว่าตัวตนของตนอะไรก็ไม่ได้จะเรียกอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนู้นก็ไม่ได้เว้นไว้แต่โง่ ถ้าโง่แล้วก็เรียกได้ โง่ว่าเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นตัวเป็นตนเป็นหญิงเป็นชายเป็นได้เป็นเสียเป็น อะไรก็แล้วแต่แต่มันโง่ไปได้เท่าไหร่มันก็เรียกไปสุดสุดเวียงข้างใดข้างหนึ่งเสมอ มันไม่อยู่ตรงกลางที่ตรงนี้ที่ว่าเป็นเพียงปฏิจจสมุปบาท และปฏิจจสมุปปนธรรม ใครจะหลับตาเห็นตัวเองที่นั่งอยู่ตะคุ่มตะคุ่มนี่ว่าเป็นปฏิจจสมุปปนธรรมบ้าง มันเป็นตัวกู้ชื่อนั้นชื่อนี้มานั่งอยู่ฟังคนหนึ่งหนึ่งพูดอยู่อย่างนี้ มันเห็นเป็นบุคคลซะอย่างนี้เสมอไป มันไม่เห็นว่าเป็นปฏิจจสมุปปนธรรมโดยเหตุปัจจัยปรุงแต่งผลักไสมา สมมติที่เรียกว่านั่งอยู่ที่นี่ฟังคนหนึ่งพูด นี่ทั้งหมดนี้มันเป็นปฏิจจสมุปปนธรรม นี่ถ้าว่ามองเห็นอย่างนี้แล้วมันก็จะเห็นว่ามันเป็นเพียงกระแสแห่งความทุกข์ มันเป็นเพียงเกลียวกระแสที่ไหลไปไหลไปไม่รู้หยุด แห่งความทุกข์ เราก็เรียกว่าตัวว่าตน ว่าสัตว์ว่าบุคคลว่าหญิงว่าชายว่าได้ว่าเสียว่าแพ้ว่าชนะ ที่เป็นคู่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 สำหรับจะโง่ไปนั่นแหละ นี่คือ ผลของอวิชชา ทำให้เห็นว่าอย่างนี้น่าเอาอย่างนี้ไม่น่าเอาอย่างนี้น่าเป็นอย่างนี้ไม่น่าเป็นอย่างนี้อร่อยอย่างนี้ไม่อร่อย อย่างนี้ชื่นใจอย่างนี้ไม่ชื่นใจเนี่ยมันเป็นเรื่องบ้าเท่าเท่ากันหมด พอเห็นว่าโอ้ยมันเป็นเพียงกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาท มันจะหยุดชะงักทันทีไม่น่าเอาไม่น่าเป็น ไอ้ที่เคยน่าเอาก็ไม่น่าเอาที่เคยน่าเป็นก็ไม่น่าเป็นเป็นคนก็ไม่ไหวเป็นเทวดาก็ไม่ไหวเป็นพ่อก็ไม่ไหวเป็นลูกก็ไม่ไหวเป็นแม่ก็ไม่ไหวเป็น หลานก็ไม่ไหวเป็นอะไรมันก็ไม่ไหวทั้งนั้นแหละคือว่ามันเป็นเรื่อง ไหลไป ตามกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาท ไม่เป็นอิสระแก่ตัวดังนั้นจึงต้อง เป็นทุกข์ ไอ้ที่มันโง่โง่โง่อย่างเด็กๆเนี่ยคือมันไปหลงไหลในโลกธรรมแปด โลกธรรมแปดคงจะรู้กันแล้วมั้ง เป็นพุทธบริษัทมาหลายปีแล้วไม่รู้จักโลกธรรมแปด ได้ลาภเสื่อมลาภได้ยศเสื่อมยศได้นินทาได้สรรเสริญได้สุขได้ทุกข์มีอยู่สี่คู่เป็นแปดอย่างนี่เรียกว่าโลกธรรมเต็มเกลื่อนไปหมด ทั่วไปทุกคนทุกแห่งทั้งวันทั้งคืนนี่เรียกว่าโลกธรรม ก็เราก็รักพอใจฝ่ายที่น่ารักคือได้ยศได้ลาภได้สรรเสริญได้สุขก็เกลียด ไอ้ฝ่ายที่เสื่อมลาภเสื่อมยศได้นินทาได้ทุกข์นี่คือคือคนที่ มันไม่รู้ว่าอันนี้ไม่เป็นแต่เพียง